วัสดีค่ะน้องๆป.6 นะคะ ทุกคนเลยคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาเฉลยนะคะ ข้อสอบTEDETนะคะ 2526 ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามช่อง My Classroom Channel ครูด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 16 กันเลยค่ะ ทำการทดลองโดยใช้น้ำตาลก้อนดังต่อไปนี้นะ วิธีทดลอง <coughs> ขอโทษนะ ข้อที่1ค่ะ ปั้นดินน้ำมันเป็นลูกบอลกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 เซนติเมตร 2 ค่ะ เสียบไม้จิ้มฟัน 3 อันไหนเป็นดังรูปดังต่อไปนี้นะ เสียบไม้จิ้มฟัน 3 อันที่ลูกบอลให้เหมือนขา 3 ขาดังต่อไปนี้เลย 3 ค่ะ วางน้ำตาลก้อน 3 ก้อนในจานเพาะเชื้อ แล้วนำไม้จิ้มฟันแต่ละอันเนี่ยค่ะ ปักลงบนน้ำตาลก้อนแบบนี้นะเพื่อให้เป็นฐานรูปร่างรูปทรงเป็นพีระมิด 4 หยดน้ำลงบนน้ำตาลก้อน 1 ก้อน ด้วยหลอดหยด 20 หยด เมื่อเวลาผ่านไปให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้ำตาลก้อนและพีระมิดนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เรามาทำการทดลองกันนะ ให้น้องๆปั้นนี่ ดินน้ำมันเป็นวงกลมแบบนี้ เอาไม้จิ้มฟันเสียบเสียบเสียบเป็นขา แล้วฐานที่ขาเป็นน้ำตาลก้อนเจาะเข้าไปเลย จิ้มไปเลยนะคะ จากนั้นทำไมเอ่ยให้น้องบีบหยดน้ำค่ะ ด้วย dropper ก็ได้หยดไปนะคะ ก้อนละ 20 หยดเข้าไปนะ ดูการเปลี่ยนแปลงกัน ถามว่าอะไรจะละลายก่อน ก้อนไหนอ่ะ ก็ต้องก้อนที่ถูกหยดก่อนไหม จะละลายก่อนถูกปะล่ะนะ เขาถามว่าข้อใดกล่าวเกี่ยวกับการทดลองนั้นไม่ถูกต้อง ด้านบนไม่ถูกต้องนะ เขาให้เราหาข้อที่ไม่ถูกต้องนะน้องๆ ข้อไหนคือไม่ถูกต้อง ข้อที่1 ขณะที่เริ่มหยดการทดลองนะคะ เอาใหม่ ขณะเริ่มหยดน้ำลงบนน้ำตาลก้อน น้ำตาลก้อนจะกร่อน เป็นไปได้ไหม ใช่ใช่ ก็เริ่มมีการกร่อน เริ่มมีการที่มันจะสลาย เริ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถูกนะคะ เริ่มการก่อน เพราะว่าน้ำมันไปทำลายนะคะ แรงยึดเหนี่ยวของน้ำตาลก้อนไงเนาะ ข้อ2ค่ะ ไปต่อ ถ้าน้ำตาลก้อนสัมผัสกับน้ำ น้ำตาลก้อนจะละลายน้ำ ใช่เลย ข้อ3ค่ะ เรียกปรากฏการณ์ที่เกิดกับน้ำตาลว่าการละลาย ใช่แล้ว น้ำเจอน้ำตาลที่เป็นทรายเกิดการละลายอย่างแน่นอน แล้วมาดูข้อที่4ค่ะ น้ำตาลก้อนที่ละลายน้ำระเหยหายไป หือ น้ำตาลระเหยได้ไหมอะ เราให้ความร้อนกับมันไหม เราไม่ได้ให้กับความร้อนนะคะ น้ำตาลก้อนที่ละลายน้ำเราเรียกว่าการละลาย ก้อนน้ำตาลทรายมันละลายนั่นเองค่ะ ไม่ได้ใช้คำว่าระเหย ผิดตรงนี้นะคะ ใช้คำว่าละลายนะคะ ลอลิงนะ ละลายไปจึงมองไม่เห็นน้ำตาลก้อนอีกต่อไป ดังนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อที่ 4 นั่นเอง ข้อที่ 4 นะ เราไปกันต่อนะ ข้อที่ 17 ค่ะ ป่าอ่านโจทย์พร้อมกัน ต้องการแยกขวดที่มีน้ำอยู่ข้างใน และก็ขวดเปล่าในสถานีอวกาศที่อยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ภาพ A ถือขวด 2 ขวดไว้ในมือทั้งสองข้าง และภาพ B ผลักขวด 2 ขวดออกไปพร้อมกันด้วยแรงที่เท่าๆกัน นี่จะเป็นลักษณะแบบไหน ถือไว้ในมือทั้งสองข้างแล้วลองเปรียบเทียบนะจ๊ะ ขวดหนึ่งเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว อีกขวดหนึ่งเคลื่อนที่อย่างช้าๆ พอจะรู้แล้วว่าขวดไหนมีน้ำอยู่ข้างใน หมายถึงอีกรอบหนึ่ง คือถ้าเราอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก อยู่ในสถานีอวกาศ เรามีขวดน้ำ ขวดเปล่า1ขวด อีกอันหนึ่งมีน้ำอยู่ เราอยากรู้ว่าอันไหนมีน้ำ อันไหนเป็นขวดเปล่า ทำยังไงดี ภาพที่1เขาบอกว่า โอเค ฉันถือ2มือเลย ข้างละขวด แล้วก็เปรียบเทียบเอา เจ้าภาพบีบอกว่า เอาไหนสิ ลองผลักขวดทั้งสองนี้ออกไป ด้วยแรงที่เท่าๆกัน ถ้าอันไหนเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว นะ อีกอันนึง อันไหนเคลื่อนที่อย่างช้า เปรียบเทียบกันนะคะ เพื่อที่ทำให้เรารู้ว่าอันไหนมีน้ำ มาดูนะ ข้อใดบ้างนะคะ กล่าวเกี่ยวกับการทดลองด้านบนได้ถูกต้อง ข้อที่1 เขาถามนะ แป๊บนึงนะ เขาถามว่าอะไร อ่านโจทย์ดีๆ ถูกต้อง เขาถามถูกต้องนะ ข้อที่1ค่ะ ในสถานีอวกาศ แม้ไม่มีแรงโน้มถ่วง แต่ขวดก็ยังมีน้ำหนักนะ ขนาดคนยังไร้น้ำหนักเลยอะ ขวดจะมีน้ำหนักได้อย่างไร ผิดตรงนี้ค่ะ ข้อที่2 ในสถานีอวกาศ มวลของขวดที่มีน้ำอยู่ข้างในและขวดเปล่าเท่ากัน ไม่สิ ไม่ ขวดที่ทำไม ขวดที่ทำไม ขวดที่มีน้ำอยู่ดิ มันต้องมีอะไรเอ่ย มวลของขวดต้องทำไม มากกว่า ถูกไหม ต้องมากกว่า นะคะ ก็ผิดอยู่ดี ต่อไปค่ะ ข้อ3 จากภาพ A ไม่สามารถประเมินน้ำหนักของขวดที่ถือได้อยู่ในมือทั้งสองข้าง แน่นอนค่ะ นะ ประเมินไม่ได้นะคะ ประเมินไม่ได้ อันนี้คือผิดเลยนะคะ ข้อ3 ผิดนะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ ต่อค่ะ จากภาพ B ขวดที่มีน้ำอยู่ในข้างในเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้เร็ว ผิด ถ้ามีน้ำอยู่อ่ะ มันต้องเคลื่อนที่ได้ช้าสิ ถูกไหม และข้อ5 ต่อค่ะ จากภาพ B ขวดที่มีน้ำอยู่ข้างในเคลื่อนที่ได้ช้ากว่า แน่นอน ถ้ามีมวลมากกว่า มันจะมีความเฉื่อยมากกว่า ก็คือเคลื่อนที่ช้ากว่านั่นเองค่ะ ฟังครูอีกครั้งหนึ่ง นะคะนะขวดที่มีน้ำอยู่ข้างในจะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่านะคะเหตุผลมันมีมวลมากกว่า มีความเฉื่อยมากกว่า จึงทำให้มันเคลื่อนที่ช้ากว่านั่นเอง ดังนั้นข้อ 5 ก็ถูกอีกเหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้ตอบทั้งข้อ 3 และข้อ 5 เลยทีเดียว นะจ๊ะ โอเคค่ะ นะสำหรับคลิปนี้ครูจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีความรู้